ทีนี้มาดูคนโสดค่ะว่าคนโสดมีโอกาสว่าจะมีรักใหม่เข้ามาบ้างไหมเอ่ย หนึ่งไม้เท้า บางท่านมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งนะคะ แต่อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างซับซ้อน ซ่อนเงื่อน <laughs> เป็นคนที่อาจจะ ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกออกมามากนักเนาะหรืออาจจะเป็นประเภทพวกแบบลอยตัวเหนือดราม่าที่ไหนมีปัญหาที่นั่นไม่มีชั้นอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกัน มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ บางท่านอาจจะยังเป็นความสัมพันธ์แบบลับๆ ความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้เปิดเผยอะไรมากมาย เหมือนอยู่ในชีวิตของกันและกัน แต่ว่าก็ยัง ซับซ้อนอยู่หรือว่ายังไม่ได้เห็นถึงการพัฒนาที่จริงจังขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นคนเก่าที่ย้อนกลับมาใหม่ก็ได้นะ หรืออาจจะเป็นคนใหม่เลยก็ได้นะคะ แต่ทีนี้ไพ่ใต้สำรับขึ้น2ถ้วยหวานมองว่าหลายท่านมีเกณฑ์ว่าจะเป็นคนเก่าที่กลับมาคุยกันใหม่อีกครั้งแล้วมาเดินต่อได้ติด แต่ความสัมพันธ์มันก็อาจจะยังไม่ได้เห็นช่องทางของการเติบโตที่ชัดเจนขนาดนั้น เนื่องด้วยว่าคนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่ดูซับซ้อนและอ่านยาก เหมือนคนที่มีความคิดอะไรสักอย่างนึงแล้วคุณก็เข้าไปไม่ถึงเขาสักทีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อย ดูไม่ค่อยอินกับอะไรมากมายขนาดนั้นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วอย่างที่บอกเลยว่าอาจจะเป็นประเภทที่แบบลอยตัวเหนือดราม่าที่ไหนมีปัญหาที่นั่นไม่มีฉัน ก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนแล้วจะยังไงต่อไป มันเดินต่อไปได้ แต่มันจะไปได้ไกลแค่ไหน หรือมันจะไปทางไหน คุณอาจจะยังรู้สึกไม่แน่นอนนะคะ แต่ว่าก็มีโอกาสว่าจะมีคนเข้ามาเหมือนกันเนาะ มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์เหมือนกันนะคะ ทีนี้คนแอบรักกันบ้างว่าคนแอบรักมีเขาในตอนนี้รู้สึกไงกับคุณเนาะ นึกถึงเขาคนนั้นของคุณเอาไว้นะคะ แต่ถ้ามีคนเข้ามาระมัดระวังว่าเขาจะมีคู่หรือมีเจ้าของหรือมีใครบางคนอยู่ด้วยนะ บางทีการสานความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอาจจะยังเป็นได้ความสัมพันธ์แบบลับๆ หรือว่ายังไม่เปิดเผยหรือยังพัฒนาได้ค่อนข้างยากนะคะคนโสด The Moon เขารู้สึกไงกับคุณมี2ถ้วยด้วย 6ถ้วย เคยคุยกันหรือเปล่า บางท่านถ้าเคยคุยเคยสานความสัมพันธ์กันหวานมองว่าเขายังรู้สึกดีกับคุณอยู่นะถ้าเป็นคนเก่านะคะ คนที่คุณแอบรักอยู่ในตอนนี้ บางท่านอาจจะเคยคุยกันแล้วอยู่ดีเขาก็หายสาบสูญไป แล้วเขาก็หายสาบสูญไปจนกลายเป็นเราที่แอบรักเขาอยู่ข้างเดียวอะไรเงี้ย ก็มีความเป็นไปได้ว่าจริงๆแล้วเขาก็ยังรู้สึกดีกับคุณเวลาที่ได้คุยกัน แต่ไพ่มันขึ้นต้นด้วย The Moon ใบแรก อาจจะมีความวิตกกังวลไม่แน่ใจไม่มั่นใจ บางท่านให้อยู่ไกลระยะทางมีผลด้วยนะคะ หรือถ้าไม่ได้ไกลอยู่ใกล้กัน มันก็อาจจะมีปัจจัยอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ไม่น่าจะเป็นไปได้ ดูเหมือนจะพัฒนาได้ยาก หรือเติมเต็มความรู้สึกได้ยาก หรือเขาอาจจะมองว่าคุณเองไม่ได้สนใจเขาขนาดนั้นก็ได้นะ มันก็เลยทำให้ยังดูไม่ค่อยเต็มที่ขนาดนั้นนะคะ แต่ถ้าถามว่าเขารู้สึกอย่างคุณ จริงๆแล้วหวานมองว่าเขาแอบรู้สึกดีอยู่นะคะ เวลาที่ได้คุยกัน หรือต่อให้คุณกับเขาไม่เคยสานความสัมพันธ์กันมา หวานมองว่าเขาก็รู้สึกดีที่เขาได้คุยกับคุณ แต่ว่า อาจจะยังไม่ได้เต็มร้อยขนาดนั้นเนาะเพราะส่วนหนึ่งอาจจะหนึ่งคือคุณทำให้เขารู้สึกเหมือนคุณไม่ได้อินกับเขาขนาดนั้นเขาไม่แน่ใจในความรู้สึกของคุณ เลยทำให้เขาไม่กล้าที่จะคาดหวังมากมายนะคะ แต่ถ้าถามว่ารู้สึกยังไงก็มีความรู้สึกดีค่ะไม่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นในรูปแบบไหนก็แล้วแต่จะเคยคุยหรือไม่เคยคุยก็แล้วแต่เนาะทีนี้เขารู้ไหมว่าคุณชอบเขา บางท่านอาจจะเป็นเพื่อนกันนะคะเป็นเพื่อนที่อยู่ในชีวิตของกันและกัน แล้วก็รู้สึกดีแต่ไม่กล้าพัฒนาความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้ เพราะว่า กลัวไปไม่ได้ไกลแล้วมันจะจบซะก่อนนะคะเป็นไพ่เดท เขารู้ไหมว่าคุณชอบเขาอะไรมันชัดเจนหรือเปล่าถ้ามันชัดเจนเขาก็รู้สึกได้นะคะซึ่งเขาก็แอบคิดเหมือนกันว่าคุณน่าจะชอบเขาอยู่ แต่ก็ไม่พยายามที่จะรู้สึกเนาะ ไม่พยายามที่จะแสดงออกว่ารับรู้อะไรมากมายขนาดนั้นนะคะหวังว่าเขาพอรู้ว่าคุณชอบเขาพอรู้ว่าคุณรู้สึกยังไงแต่ว่าเขายังนิ่งอยู่ เขายังเลือกที่จะทำเป็น รู้ครึ่งไม่รู้ครึ่งอะไรอย่างเงี้ย เหมือนจับมือคุณเอาไว้แต่ก็ไม่ได้ ดึงคุณเข้ามาอยู่ในที่ของเขาขนาดนั้นน่ะนึกออกปะให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยยังมีเขาอยู่แต่ก็ยังไม่ได้อยู่ในจุดที่ฉันรู้แล้วนะว่าเธอชอบฉันฉันจะพัฒนาความสัมพันธ์แล้วนะหรืออะไรยังไม่ได้ถึงขั้นนั้นนะคะ แต่ว่าสิ่งที่คุณทำเหมือนว่าเขารู้นะว่าคุณรู้สึกยังไงนะคะแล้วความสัมพันธ์นี้มีโอกาสพัฒนาไหมเอ่ย The World นะคะใบแรกเลย The Star Queen ถือเหรียญ Wheel of Fortune หลายท่านเหมือนเคยคุยกันมาอยากจะพัฒนาจนขี้เกียจจะรอแล้วอะ จนกลายเป็นตอนนี้เป็นเราไม่พร้อมเองหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือใครสักคนหนึ่งไม่พร้อมนะคะถ้าเคยคุยกันเคยสานความสัมพันธ์กันมีโอกาสพัฒนาไหมต้องใช้เวลาค่ะเพราะว่า passion และแรงเสน่หายังไม่มากพอในช่วงที่ผ่านมานะคะต้องปลุกมันขึ้นมาอีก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 ให้ก้าวข้ามเส้นนี้ไปได้ก็มีโอกาสจะพัฒนาได้นะคะเห็นไหม King ถือถ้วย Queen ถือถ้วยมันมีอะไรบางอย่างติดค้างอยู่ในใจนะคะปัญหาบางสิ่งบางอย่างเรื่องราวส่วนตัวของกันและกันที่ยังคงมีมันจะเป็นสิ่งที่เป็นอุปสรรคถ้าทำให้สามารถก้าวข้ามขีดจำกัดบางอย่างไปได้ความสัมพันธ์มีโอกาสพัฒนาเนาะ ต้องอีกอีกอีกนะคะแต่บางท่านถ้าไม่เคยสานความสัมพันธ์กันมาก่อนมีโอกาสพัฒนาไหมก็มีโอกาสค่ะแต่ก็เหมือนกันก็ต้องพยายามปลดปล่อยเรื่องส่วนตัวหรือบางสิ่งบางอย่างที่เป็นทุกข์ในใจให้ได้อะสิ่งที่โฟกัสอยู่ในตอนนี้ออกไป ความสัมพันธ์ถึงจะมีโอกาสพัฒนาเพราะว่ามันต้องมี passion ซึ่งกันและกันมากพอมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันมากพอด้วยถึงจะมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์กันได้นะคะ โอเคค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์และนี่คือแนวโน้มความรักความสัมพันธ์พวกคุณในช่วงเดือนมกราคมนี้เนาะบางท่านอาจจะเป็นเรื่องราวสับฝั่งกันนะคะ ก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ จริงๆจะดูว่าเป็นคู่กันไหมมีโอกาสเป็นไปได้หรือเปล่า แค่เปิดไพ่มันบอกไม่ได้หรอกนะ คุณต้องเอาดวงเขาดวงเรามาเทียบกันดาวเขาดาวเรามาเทียบกันนะคะ ดูว่ามันมีความเป็นไปได้หรือเปล่า แต่ไม่ใช่ว่าคนนี้ใช่ไหมคนนี้ใช่ไหมคนนี้ใช่ไหมมันก็ไม่ได้บอกได้ขนาดนั้นหรอกนะคะ คือการเปิดไพ่การดูดาวมันไม่ได้เป็นการนั่งทางในมันคนละอย่างกันเนาะหลายคนแบบนึกว่าเราแบบเอ้ยเราเปิดไพ่เราถอดจิตได้หรือเปล่าอันนี้เป็นคนธรรมดานะคะ แต่บางคนก็อาจจะทำได้นะหวานก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าคือคนธรรมดาคนหนึ่งที่เปิดไพ่แล้วก็ ดูดวงดาวควบคู่กันไป เพราะฉะนั้นเราจะอยู่ตามความเป็นจริงมากกว่าการปล่อยจินตนาการล่องลอยเนาะเพราะฉะนั้นอะไรที่บอกว่าได้ก็คือได้อะไรที่มันดูไม่ได้ก็คือดูไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะรู้ว่ามีโอกาสเป็นคู่กันไหมเป็นไปได้หรือเปล่า มันต้องเอาดวงเราและดวงเขามาเทียบกันว่ามีความแมทช์กันหรือเปล่า อะไรที่มันแบบเพ้อฝันล่องลอยมากเกินไปอ่ะแนะนำว่าอย่าไปยึดติดกับมันมากนัก เช่น ถ้าไปดูดวงมาแล้วมีคนบอกว่านี่คือคู่ของฉัน เราจะต้องเหนี่ยวเขาเอาไว้ จะต้องเอาให้นานที่สุดเพื่อที่จะเป็นไปได้ คือดูความเป็นจริงด้วยว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีสำหรับเราหรือเปล่า มันไม่ใช่ว่าเนื้อคู่ของเราเราต้องพยายามคนเดียวบางที มันก็ต้องพยายามด้วยกันไหมอะอย่างบางคนที่แบบรู้สึกว่าฉันทำดีที่สุดแล้วนะทำไมเขาถึงยังไปจากฉันอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมาดูว่าเราเป็นดวงคู่ยากหรือเปล่า ถ้าเราเป็นดวงคู่ง่ายแล้วไปทำให้มันยาก เขาที่ดูมีความจะเป็นไปได้กับเราสุดท้ายเขาก็เลยเป็นไปไม่ได้ เพราะกลายเป็นเราไปผลักเขาออกไปใช้ชีวิตของเราเองนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องดูพื้นดวงของตัวเองด้วยว่าพื้นดวงของเราเป็นยังไง จะได้ตามหาพลังงานของตัวเองได้ถูกต้อง หรือว่าวิ่งตามพลังงานของตัวเองได้ถูกต้องเนาะเรื่องราวสอบฟังกันได้นะ เป็นการอ่านทั่วไปนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ แล้วถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย